ສະບາຍດີ LT Vision รถไฟลาว-จีน รองรับผู้โดยสารแล้วกว่า 4 แสนคน บริษัทรถไฟลาว-จีน จำกัด ผู้ให้บริการเส้นทางรถไฟลาว-จีน เปิดเผยครับว่าในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา ได้มีผู้โดยสารใช้บริการรถไฟนี้แล้วจำนวน 410,000 คน และใช้บริการขนส่งข้ามพรมแดนระหว่างสปป.ลาวและจีนแล้วกว่า 640,000 ตัน โดยเส้นทางรถไฟลาว-จีนถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการขนส่งระหว่างประเทศของสปป.ลาว ในช่วงแรกที่เริ่มให้บริการ มีจำนวน 4 สถานีก็คือ นาเตย กาสี เมืองงา และนาหม้อ ปัจจุบันเพิ่มการให้บริการเป็น 10 สถานี นอกจากนี้ครับ การเพิ่มขบวนรถไฟหัวกระสุนชื่อว่าล้านซ้าง และรถไฟปกติในการให้บริการทำให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้มากขึ้น และมีราคาบัตรโดยสารที่หลากหลาย ปัจจุบันครับรถไฟให้บริการจำนวน 6 รอบต่อวัน และมากที่สุดคือ 8 รอบต่อวัน และสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากที่สุดจำนวน 5,000 คนสำหรับบัตรโดยสารสามารถซื้อล่วงหน้าก่อนวันเดินทาง และจุดจำหน่ายบัตรโดยสารตั้งอยู่กระจายตามเมืองหลักต่างๆ เพื่อให้สามารถหาซื้อบัตรได้สะดวกมากขึ้น เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้โดยสารและสถานี ส่งผลให้จำนวนผู้ใช้บริการรถไฟ เพื่อไปท่องเที่ยวยังนครหลวงเวียงจันทน์ วังเวียง หลวงพระบาง และสถานีท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอื่นๆของสปป.ลาว เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี